LASEMD เนี่ยมันเป็นเครื่องเลเซอร์ในกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็น Fractional Thulium Fiber Laser 1927 นาโนเมตร ก็คือมันเป็นเลเซอร์ที่ทำหน้าที่ในการช่วยผลัดผิว เหมือนตัวเลเซอร์เนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้เกิดเป็นจุดความร้อนเล็กๆๆๆๆอยู่ในผิวชั้นที่มันตื้นเพื่อกระตุ้นให้ผิวชั้นนั้นน่ะมันหลุดลอกออก แล้วก็ไอกระบวนการการสร้างจุดความร้อนอันเนี้ยมันสามารถจะทำให้เกิดเหมือนเป็นรูเล็กๆที่ตาเรามองไม่เห็นนะที่สามารถจะทำให้เราส่งไอตัววิตามิน หรือว่าครีมบำรุงหรือว่าครีมที่เราทาอยู่ปัจจุบันเนี่ยให้มันลงไปใต้ผิวได้ดีขึ้น แล้วก็ข้อดีของตัว LASEMD ก็คือระหว่างทำเนี่ยเจ็บน้อย แล้วก็ตอนทำเสร็จเนี่ยดูแลง่าย เพราะว่ามันไม่มีแผลบนผิว เราสามารถจะทำอะไรได้ตามปกติทำไปนี้แดงแป๊บหนึ่งพรุ่งนี้เราก็สามารถแต่งหน้าออกงานได้เลยไม่มีปัญหาไอ้กลุ่มพวกที่มันเป็นรอยกระรอยฝ้ารอยดำๆเนี่ยมันจะค่อยๆหลุดลอกแล้วก็ขาวใสขึ้น แล้วก็จริงๆมันสามารถจะทำลักษณะลดรูขุมขนลดพวกริ้วรอยตื้นๆตามค่าพลังงานที่เราตั้งได้ด้วย